ครับสำหรับคนที่ใช้งาน iPad นะครับ ในส่วนของบางคนนั้น ไม่ได้ใส่เคสนะครับ แล้วก็ใช้ตัว stand ในการตั้งนะครับ ซึ่งมีข้อดีในส่วนของการใช้งานปรับ หมุนแล้วก็ปรับมุมต่างๆได้นะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่เราสังเกตในการใช้งาน ตัว stand นะครับ แนะนำให้เราติด ตัวฟิล์ม กันรอยด้านหลังตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าบางครั้งไม่ว่าจะ ไม่ได้เสียดสีแต่ว่าอาจจะเกิดรอยขึ้นมาได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ นะครับก็คือลักษณะของตัวรอย จากตัว stand ไม่ว่าจะเป็นยางนะครับ แต่ว่าก็จะเกิดรอยได้ รอยนี้ก็สามารถเช็ดออกได้นะครับ แนะนำให้มันเช็ดบ่อยๆ แต่ว่าหากเรายึดติด นานๆด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็อาจจะ ลบออกยากแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ แนะนำให้เราติดฟิล์ม กันรอยป้องกันไว้ก็จะดี แล้วก็ป้องกัน การกระแทกป้องกันฝุ่นได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น iPad Air 4 นะครับ เราใช้ตัว stand มานานนะครับ ไม่ก็ได้นำออกจากตัว stand นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับการใช้งานของเรานะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้น ในส่วนของ ความสวยงามของตัวเครื่อง เพราะว่าใช้งานยาวๆนะครับ แต่สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วก็ต้องการปล่อยต่ออัปเดตรุ่นนะครับ ก็จะมีปัญหาในส่วนของทำให้ราคาอาจจะลดลงได้ แต่ว่าหากเราใช้ ตัวน้ำยา หรือว่าใช้น้ำเปล่าเช็ด ก็ได้นะครับ น้ำยาไม่แนะนำให้ใช้น้ำเปล่า จะดีกว่าหรือว่าน้ำยาที่ไม่มีการกัดกร่อนนะครับ ก็สามารถเช็ดออกได้ง่ายนะครับ